สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์ครับ วันนี้พามารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งครับ มีรสชาติเผ็ดอ่อนๆนะครับ ถ้าใครเคยทานเมี่ยงคำนะครับ ก็จะรู้จักกับพืชชนิดนี้ดีครับ เขามีชื่อว่าชะพลูหรือว่าชาพลูครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ใบมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ รูปทรงคล้ายกับใบพลู แต่มีขนาดใบเล็กกว่า มีสีเขียวเข้มเป็นใบเดี่ยว รสชาติเผ็ดอ่อนๆ ดอกออกบริเวณปลายยอด มีสีขาวอัดแน่นกันเป็นทรงกระบอกขนาดเล็ก ลักษณะคล้ายดีปลี แต่สั้นกว่า ชะพลูเป็นพืชตระกูลเดียวกับพริกไทย พบในเขตร้อนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย และทางตอนใต้ของจีน และไกลถึงหมู่เกาะอันดามัน ชะพลูมีชื่อพื้นเมืองอื่นๆอีก เช่น ทางภาคเหนือเรียกว่าผักปูนา ผักพลูนก พลูลิง ปูลิง ปูลิงนก ทางภาคกลางเรียกว่าช้าพลู ทางภาคอีสานเรียกว่าผักแค ผักปูลิง ผักนางเล็ด ผักอีเลิศ ภาคใต้เรียกว่านมวา ชะพลูสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยวิธีการปักชำ โดยการเลือกกิ่งที่มีใบอ่อนและใบแก่ เด็ดใบแก่ออกและนำมาปักชำได้ ชะพลูมีการนำมาทานร่วมกับอาหาร หรือนำไปประกอบอาหารหลายอย่าง เช่น นำใบมารับประทานกับเมี่ยงคำ นำมาแกงใส่กะทิ ข้าวยำ ห่อหมก หรือเป็นผักจิ้มกับน้ำพริก ทางภาคใต้ใส่ในแกงกะทิหอยขม แกงคั่วปูเป็นต้น ชะพลูเป็นพืชที่มีเบต้าแคโรทีนสูงมากครับ และยังมีสรรพคุณทางยาหลายอย่าง วันนี้มารู้จักกับประโยชน์ดีๆของชะพลูครับ ประโยชน์ของใบชะพลู 1. ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆ 2. ใบชะพลูมีรสเผ็ดร้อน ช่วยทำให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น 3. ใบชะพลูมีเบต้าแคโรทีนในปริมาณมาก ซึ่งช่วยบำรุงและรักษาสายตา ช่วยในการมองเห็น ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืน แก้โรคตาฟาง เป็นต้น 4. ช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง 5. ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ด้วยการใช้ชะพลูสดทั้งต้นประมาณ 7 ต้น นำมาล้างน้ำให้สะอาด ใส่น้ำพอท่วม แล้วต้มให้เดือดสักพัก นำน้ำมาดื่มเป็นชา 6. ราก ช่วยบำรุงธาตุ แก้ธาตุพิการ 7. ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน และช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน 8. ดอกและราก ช่วยทำให้เสมหะงวดและแห้ง 9. ใบ ราก และต้น ช่วยในการขับเสมหะบริเวณทรวงอกและลำคอ 10. ราก ช่วยในการขับเสมหะทางอุจจาระ 11. ช่วยในการขับถ่าย เนื่องจากมีเส้นใยในปริมาณมาก 12. ช่วยแก้อาการบิด ด้วยการใช้รากประมาณครึ่งกำมือ ใช้ผลประมาณ 3 หยิบมือ นำมาต้มกับน้ำ 2 ถ้วยแก้ว เคี่ยวจนเหลือ 1 ถ้วยแก้ว แล้วนำมาดื่มครั้งละ 1 ใน 4 ของถ้วย 13. ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้อง ด้วยการใช้รากประมาณ 1 กำมือ นำมาต้มกับน้ำ 2 ถ้วยแก้ว เคี่ยวจนเหลือ 3 ใน 4 ของถ้วย แล้วรับประทานครั้งละ 1/4 ถ้วย 14. ช่วยขับลมในลำไส้ ด้วยการใช้รากประมาณ 1 กำมือ นำมาต้มกับน้ำ 2 ถ้วยแก้ว เคี่ยวจนเหลือ 3 ใน 4 ถ้วย แล้วค่อยๆรับประทาน 15. รากชะพลู เป็นหนึ่งในส่วนผสมของตำราสมุนไพรพิกัดยาตรีสาร ซึ่งช่วยบำรุงธาตุ บำรุงโลหิต แก้คูณเสมหะ 16. เมนูใบชะพลู ได้แก่ แกงคั่วไก่ใบชะพลู แกงคั่วหอยขมใบชะพลู หมูห่อใบชะพลู ไข่น้ำใบชะพลู ยำตะไคร้ใบชะพลู เมี่ยงปลาเผาใบชะพลู ผัดป่าใบชะพลู แกงอ่อมใบชะพลู ยำปลาทูใบชะพลู เป็นต้น ชะพลูเป็นพืชที่มีวิตามิน A และธาตุแคลเซียมในปริมาณที่สูงเป็นพิเศษครับ และยังมีธาตุเหล็ก ธาตุฟอสฟอรัส คลอโรฟิลล์ และก็เส้นใยอีกด้วย ซึ่งล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายแทบทั้งสิ้นครับ แต่ก็มีข้อควรระวังในการรับประทานนะครับ เพราะว่าหากเรารับประทานในปริมาณมากหรือติดต่อกันเป็นเวลานาน แคลเซียมที่มีอยู่ในใบชะพลูจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งสารชนิดนี้เป็นสารที่ทำให้เกิดโรคนิ่วในไตได้ครับ ดังนั้นจึงต้องดื่มน้ำตามมากๆ เพื่อให้สารออกซาเลตเจือจางลงหรือถูกขับออกทางปัสสาวะ สมุนไพรแต่ละประเภทล้วนแล้วแต่มีประโยชน์สามารถที่จะรักษาโรคได้นะครับ แต่เราก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดให้รู้จักโทษและคุณของเขาให้ดีก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญครับคืออย่ากินสมุนไพรติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ เพราะว่าอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงต่างๆได้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายเลยครับ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจบ้านสวนคุณกรณ์ รวมไปถึงสามารถเข้าชมผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราได้ที่ช่องทางของ Shopee และ Lazada ค้นหาร้านบ้านสวนคุณกรณ์ได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ